อย่าให้เป็นประจำเดือน เพราะว่าสิไปทำลายพิธี เนาะสองบุคคลที่เป็นพวกพ่อมดหมอผีต่างๆพวกคนพวกส้นส่งต่างๆบ่ให้เข้าไป เพราะสิทำพิธี สาม <coughs> โทรศัพท์ถ้าเป็นไปได้ ให้ปิดเครื่องขณะทำพิธีเพราะว่าจังไดเข้าไปแล้วเก่งกลางเก่งกลางทำลายพิธีเฮา มันก็ บ่ศักดิ์สิทธิ์แต่เนาะ เฮาก็อยากต้องการผู้คน ที่มานี่ญาติโยม พ่อแม่พี่น้องมาที่นี่ก็ต้องการสิ่งที่เฮาอยู่ในใจเฮาแล้ว เฮาสิได้ลืมตาอาปาก หลายๆสิ่งเพิ่นให้แน่มื้อนี้เพิ่นให้แน่เพิ่นดีใจหลาย ที่พอแล้วดีใจหลาย ตอนนี้รูปปั้น ของ อีพอวิบูลย์มาฮอดแล้ว ก็สิได้แห่เขามาอัญเชิญเพิ่นเข้ามาข้างในนี้ เฮาก็สิได้เริ่มพิธีเลย อาจารย์ขอเวลา10 นาทีขอเรียนเชิญแอดมิน มาแล้วกำลังโคยยโคยยมาแล้วสกาวเดือน
ครับผม
ทำเพิ่นมาในว่าอยู่ มาก็มีจังมันหุ่นคืออยู่จักหน่อย
อีแม่บ่มาบ่สกาวเดือน อ่ะ ก็ขอขอบบุญขอบคุณ แอดมินต่างๆนะฮะ ทั้งจุดต่างๆมหาเฮงแน่ สกาวเดือนเฮห้าผ้ารวยกลุ่มของเพิ่นเนาะสอผ้าโชคนะอันนี้อย่างเนาะนี่
เบิ่งแล้วรวย
เบิ่งแล้วรวย ผ้ารวยพระละมา ปูนั่นซื้ออย่างคือ
ตามแล้วรวยบ่ค่ะ
ตามแล้วรวย ตามแล้วรวยพระละมา ฮือมากก็บอกกันเด้อเพราะว่าวิธีเฮาสิรีบเฮ็ด ให้มันนั่นเพราะว่าในยุคนี้มันก็ยุคโควิดพร้อม อาจารย์ก็ถึงอยากจะเฝ้าเฮ็ดเฝ้าแล้ว พี่น้องป้องปายของเฮาก็สิได้ไป ทำภารกิจของเจ้าของต่อไป คือในขณะนี้ท่านสามารถที่จะถ่ายทำไปเรื่อยๆได้แต่ในช่วงที่ทำพิธี เด้ออยากให้ตัดไปสักช่วงนึง คือหมายว่าท่านถ่ายไปปกตินี่แหละแต่ว่าการที่ได้โชคได้ลาภให้ตัดไปจักหน่อยนึงให้ไปลงประมาณ4 โมงแลง ให้ไปลงไป4 โมงแลง
ค่ะ
ให้เท่ากันนะเพราะว่าเขาสามารถตรวจสอบได้ว่าผู้ใดออกก่อนออกหลังอยู่แล้ว มิฉะนั้นขอความกรุณาอยากให้ประมาณ4 โมงแลงหรือ5 โมงแลง คอยเปิดตัวนั้นตัวที่ได้เนี่ย นะเพราะว่าเสียโอกาสให้สำหรับญาติโยมเพิ่นที่มากัน ได้ไป ซื้อไปหากันเพราะว่าถ้าลงปุ๊บนี่บ่ถึง2 ชั่วโมงเลย อ่านทันที นะพอเลขอยู่นี่ ตามที่เพิ่นบอกว่ามันสิบ่คือหมู่ มันสิบ่คือหมู่ตอนนี้จุ่มสีก็ออกแล้ว361หรือจังใดนี่ล่ะประมาณนั้น
ค่ะ
เขาเจ้าออกแล้ว
อืม โอ้
อาจารย์บ่ฮู้หรอกแต่ว่าอาจารย์ได้ยินบางสั้น
จ้า
แล้วมีอีหยังอีกตัวนึง315บอก3หยังนี่แหละ
ค่ะ
นั่นแหละประมาณนั้นเขาเจ้าออกแล้วมีคนส่งเขามาเฮ็ด
อืม
มีคนส่งเขามาเฮ็ดแม่นบ่เป็นผู้ชาย เขาเจ้าเขามาเฮ็ดมื้อวานนี้เขาเจ้าโซ่เฮ้ห้าพามวลหรือเปล่า
บ่ทันไปจักเทื่ออยู่จ้า
ผู้ใดขึ้นไป ผู้ใดขึ้นไปที่คุกจุ่มสี จุ่ม
บ่ทันไปอยู่เลยค่ะ
แอดมินใดไปจุ่มสีหมู่บ้าน นี่บ่ได้เบิ่งมันมีแอดมินเบิ่งที่ไป แล้วเขาเจ้าโชว์ขึ้นให้เบิ่งเลย
ค่ะ
มีผู้ชาย
น่าจะมีแต่ว่ากลุ่มนี้คือบ่มีอะไร
มีผู้ชาย นั่นแหละ
บ่ได้ไป
เอาตามนั่นแหละก็มีเขาเจ้าก็ออกมาเบิดแล้วก็ดีแล้วล่ะเขาก็สิได้ออกสุดท้ายหมู่จังซี่นะ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าออกก่อนหมู่ คือออกสุดท้ายหมู่หาเลขตรงกันเขาก็สิว่าคือเขาเจ้าอีกละกำเม่นประเทศไทยอีกละ ก็ว่าเป็นหยังเฮาก็ซอยกัน
แม่นล่ะ
ค่ะ
แต่สิออกต่อหลายมันสิเต็มก่อน
ดึงซอยกันสาเหตุก็คือบ่ต้องการอยากให้ญาติโยม ได้ซื้อหลาย แม่นบ่ล่ะเงินเฮาหายากที่ตายเด้ ถ้าบ้านถ้าขออนุญาตถ้าภาษาบ้านเฮาเหงื่อหำบ่ออกก็บ่ได้เงินมันเป็นบ่ล่ะมันจะเป็นจังซั่น
ซุมื้อเขาเซามีหำล่ะอาจารย์
บ่เซามีหำขอโทษได้ไรเซามีนั่นแหละมันจะเป็นจังซั่นคืออยากได้เต็มๆอยากให้ได้ทุกคนได้เต็มๆมื้อนี้วันหยังก็จำไว้เด้อ มื้อนี้วันหยังก็จำไว้มื้อที่เลขสิออก
วันที่ 31 ค่ะ
วันที่ 31 เฮาก็สิได้ไปเบิ่ง
วันที่31 ครับ
เป่าแห้งๆ
สิทำพิธี
อื ม
นั่นสิมี3สิมี โยมคือเป็นผู้จำคนหนึ่ง แต่สิมีอาจารย์เป็นผู้ขอ มีหลวงพี่โต้งเป็นผู้เบิง คือแบ่งประเภทกันออก แต่ว่าถ้าอาจารย์เบิ่งได้บ่เบิ่งได้แต่ว่ามันมาถึงเวลาที่จะบอกที่จะเบิ่งพอเฮามี คู่กันอยู่คู่กรรมคู่เวรนำกัน ต้องเบิ่งซอยกันต้องดูแลซอยกัน นะ นั่นแหละต่อไปก็จะไปถามหลวงพี่โต้งหลาย นะมันลำบากเขา พอว่าสิ่งสำคัญคือ ให้มาถามมึงผู้เดียว ให้มาถามมึงผู้เดียวเกิดหยังขึ้นเดี๋ยวเขาก็มารายงานก็สามารถที่จะเว้าให้ฟังได้จังซี่นะ คือตอนนี้โต้งเป็น ผู้มีวิบากกรรมเยอะ นะ ที่ยิ่งเข้าไปหุ้มห่อแกยิ่งเท่าใดก็สิมีปัญหา ทางต่างๆบ่ว่าสิเป็นทาง ไสยศาสตร์ทางหยังต่างมันสิเข้ามา หุ้มห่อเพิ่นนะนี่ละสองรูปนี่แหละก็ ต้องต่อสู้ต่อไป เพื่อพุทธศาสนาของเฮา ให้เจริญรุ่งเรืองสิ่งใดได้สิ่งใดให้ได้ก็ให้ไปตอนนี้เราอยากสั่งอยากแปลงหลาย มื้อเช้าไปอาจารย์บิณฑบาตน้ำตาไหลโอ้ยไหลอย่างน้อพอเป็นอย่างน้อสำหรับเราดีใจเราตื่นตันใจที่ญาติโยม มาเสริมสร้างบารมีให้เพิ่น นะขี่รถมากกับน้ำตาไหลมา มาหอดวัดโอ้ ใครแน่ <coughs> บอกว่าจะให้ไรพอมันอายข้าเจ้า ลูกก็เป็นพระ นั่นแหละ คือหลายสิ่งหลายอย่างเพิ่นก็อยากให้อยากสร้างอยากแปลงอ่ะสรุปแล้วก็คือเป็นจังซี่ล่ะเด้อประมาณ3 โมงแลงหรือ4 โมงแลงค่อยปล่อยคลิปตัวนั้น
ให้ปล่อยพร้อมกันเวลาเดียวกัน
ให้ปล่อยพร้อมกันเวลาเดียวกันเอาให้ปล่อยคลิปบ่าย 3ตรง เนาะ
บ่ายสาม
บ่าย 3ตรงให้ปล่อยคลิป
15
เฉพาะตัวนั้นเฉพาะตัวนั้นเด้อบ่าย 3ตรงกับญาติโยมทั้งหลายก็คือกันก็รีบไป สิ่งสำคัญเคล็ดลับในการซื้อ เคล็ดลับในการซื้อตอนนี้มีลูกเต้าอยู่ไส ให้ไปไว้ให้ไปอยู่เจ้ามือไว้
กุญแจมาเอา
ให้ไปอยู่เจ้ามือได้ พอปุ๊บโทรปั๊บไปปุ๊บซื้อปั๊บฟ้าวแล่นออกนี้ถ้าเขาเอาไปขึ้น
<laughs> อ่า
ไป
เฝ้าดี
ฟ้าวซื้อปุ๊บปั๊บให้เรียบร้อย
อืม
นั่นตัว ต้องซื้อเลยเจ้ามือใหญ่ๆซื้อเลยไปหาเจ้ามือใหญ่ๆเด้อจะไปหาย่อยถ้าย่อยปุ๊บเขาสิคืนทันทีโอ้ยเลขตัวนี้อันแล้วว่าสิเที่ยงคืนเขามาปิดเขาเลยดิเขามาเมิดแอนเลยอ้าปากสวอเบิ่งมูแล้ว เนาะนี่ใช่ไหมครับเคล็ดลับกับท่านคือกับให้โทรไปเลยไปอยู่มองเจ้ามือเขาไว้ล่อลงเลยแล้วก็เฝ้าแล่นหนี เฝ้าแล่นหนี
แล่นหนีก็บ่ทันแล้วอาจารย์ต้องขี่รถหนี
เอาจังสั้นล่ะขอบคุณหลายๆแอดมินต่างๆขอบคุณหลายเด้อที่มาหุ่มมาห่อกันมาเบิ่งมาแย่งกัน อันใดเฮาก็ซอยกันผู้อยู่พวกท่านนี่ซอยหลายอีหลีอย่างเช่นสกาวเดือนกับ 200,000 300,000 บ่ดีเพิ่นเอาเข้ามาแอดมินของเพิ่นของเฮฮาผ้ามวลแน่ของมหาโชคแน่ของมหาเฮงแน่ของบัตชแนลเข้ามากันขอบคุณหลายๆที่มาว่านั่น FC เนาะ FC ต่างๆของแอดมินต่างๆก็คือกันก็ขอบคุณหลายๆที่มาซอยสร้างซอยแปลงโดยนี้ขณะที่อาจารย์ลงเฟซ มื้อนี้มื้อคืนนี่เบิ่งได้ 16,000 มื้อก่อนนั่นได้ 30,000 คือเข้ามาเรื่อยๆเขาเจ้าบริจาคผู้ละ100 200ยังเข้ามาบัญชีอาจารย์ มันมีบัญชีอาจารย์อยู่ถ้าผู้ใดอยากทำบุญมาบ่ได้ได้โชคได้ลาภมาบ่ได้ก็โอนเข้าบัญชีหรือว่าสั่นกับเขาแอดมินต่างๆเพิ่นก็สิพามา สำหรับเหรียญนั่นก็มีอยู่ เหรียญของอีพอปู่ชีปะขาวมีอยู่ผู้ใดสิบูชมบูชาก็อยู่กับตะปืด อยู่กับตาปืดอยากติดต่ออาจารย์ติดต่อตาปืดจังซี่นะมันเสียปืดตลอดนะเพิ่นสิติดต่อให้เพิ่นก็มาหานำเรียนให้เพราะว่าจังไดอาจารย์บ่มีเวลาสิเบิ่งโทรศัพท์นะผู้แล้วบ่าย3 โมง 3 โมงผู้แล้ว3 ทุ่มผู้แล้วเขาจะเปิดเบิ่งได้เปิดเบิ่งก็รับหมู่แต๊กๆอย่างน้อยก็500คนเฟซนึงก็600คนก็จนมืองออย่างงี้พุ่นแล้วรับเฟซมื้อแลงก็สิรับเฟซถ้าของอาจารย์สิปล่อยประมาณตี 5ของตี 3ตี 5ของวันที่31อาจารย์สิปล่อยในเฟซให้สมาชิกทั่วโลกได้เห็นนำคือกันเพราะว่าก็ต้องให้เกียรติสิ่งสำคัญคือให้เกียรติทั้งญาติโยมที่มานี่ละอ่ะจังสันละเจริญพรจะได้เตรียมพิธีอยู่ข้างนอกก็เข้ามาเด้อพอเด้อแม่เด้อญาติโยมเด้อเนี่ยอยู่ทั้งพี่ทั้งอาจารย์ยืนอยู่นี่ก็ว่างอยู่เข้ามา เข้ามาเข้ามาเข้ามา คือสิได้ถ้าท่านเข้ามามันจะได้เห็นพร้อมกัน ว่าตัวไหน ถ้าท่านอยู่ไกลบ่ได้เด้ เดี๋ยวรอหลวงคุณดวงครับ
ครับผมก็เบิ่งบรรยากาศไปนำกันได้อครับเด้อ ครับผม ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับรอทำพิธีครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องมหาเฮง ม่วนชื่นครับกดติดตามไว้ครับ มารอนำกันครับวินาทีช็อตสำคัญนะครับเนาะ มารอลุ้นไปนำกันครับ
รอลุ้น โชคลุ้นตัวดีจาก ภูมิปู่ภูมิเจ้าที่